ใช่ไหม
ใช่ครับมาโปรโมทเพลงของตัวเองครับผมวันนี้เพลงซะอย่างนี้ครับผม
เพลงนี้เป็นยังไงบ้างอะโมสเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อ่าเพลงนี้เพลงซะอย่างนี้นี่เป็นการ พูดถึงอ่า สภาวะที่ไม่ไม่ move on นะครับไม่ก้าวข้ามเรื่องเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าประมาณว่าเฮ้ย เมาทีไรคิดถึงเขาทีไรก็เป็นซะอย่างนี้
อืม
ทุกทีเลยนอยทุกทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจริงๆอันนี้มันเป็นซิงเกิลแรกของเราไหมหรือว่าก่อนหน้านี้เราทำงานเพลงมา
อ่าจริงๆก็เป็นซิงเกิลซิงเกิลแรกเลยครับที่มีการแบบว่า ทำอย่างจริงจังแล้วก็อ่าเนี่ยมาเดินสายโปรโมทให้ทุกคนแล้วก็ลงสตรีมมิ่งทุกช่องทาง
อืม
ครับผม
ซึ่งการทำงานเพลงนี้ด้วยเราเราไม่ได้ปล่อยซิงเกิลไม่ได้ทำเองเรามีสังกัดเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะคะเส้นทางการเป็นศิลปินของ
ใช่ครับ ครับ อ่าก็คือตอนนี้ผมอยู่สังสังกัดชื่อว่ายีซามิวสิกนะครับผมที่ทำเพลงด้วยกันอยู่นะครับก็ได้เข้าไปรู้จักกับพี่ยิมที่เป็นเจ้าของยีซาแล้วก็อ่าได้พูดคุยกันคือพูดง่ายๆตอนแรกจะจะจ้างเขาทำเพลงให้แหละ <laughs> แต่ว่า
เออ
ไม่มีตังค์ <laughs> ก็เข้าก็เข้าค่ายเข้าร่วมเลยแล้วกัน
ก็คือตอนนี้เราเป็นหนึ่งในศิลปินในฐานะสังกัดของยีซาเลย
<laughs> ใช่ครับ
เออเป็นยังไงบ้างกับการทำงานในฐานะของการเป็นศิลปินเอาไมค์ลงนิดนึง
ครับผม
โอเคครับ
เป็นยังไงบ้างการทำงานศิลปินก็รู้สึกว่า เหมือนได้กลับมาเจอบรรยากาศอะไรแบบเนี้ยการเดินสายการฝากงงฝากงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้นดีครับเพราะว่ามันเป็นงานที่แบบเออเป็นชิ้นงานของเราเองเลยเป็นเรื่องเล่าของเราเองต้องต้องมาขายเองอะไรประมาณนี้ใช่
อืมต้องมาขายเองเออคือทุกคนอ่ะรู้รู้จัก โมดในฐานะนักแสดงมาก่อน
ครับ ครับ ใช่ครับ
การที่มันจะต้องเปลี่ยนเวเปลี่ยนสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
อื ม
มันจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรยังไงคะ
ครับ ก็จริงๆก็อยากทำมานานแล้วนะครับเป็นสิ่งที่ทำมานานอยากทำมานานมากแล้วแต่ว่าแบบว่ายังหาจังหวะยังหาสถานที่หรือแบบว่าคนที่เหมาะเจาะยังไม่ได้ทีนี้ก็แบบว่าเออเป็นช่วงเวลาที่ที่ดีที่คิดว่าแบบว่าเอ้ยทำสักที
อืม
แล้วก็แบบว่าถึงถึงถึงวัยที่ควรจะทำอะไรต้องทำแล้วแหละ
อืมคือก่อนหน้านี้เราเป็นนักแสดง
<laughs> ครับ ใช่ครับก่อนหน้านี้มันแสดง
เราเราเรารู้สึกชอบ จับไมค์ประมาณนี้นะโอเคจับประมาณนี้นะขออภัยอ่ะ
อ๋อ ครับ
เรารู้สึกชอบและรักในการร้องเพลงนี้มานานแค่ไหนแล้วคะโมด
อืมก็ร้องมาเรื่อยๆนะครับถ้าถ้าถามว่าชอบไหมก็ก็คงชอบแหละเพราะว่าก็ร้องมาตลอดอย่างเพลงไอ้ซะอย่างนี้นี่ก็ก็เขียนเขียนเองแล้วก็ร้องเองอยู่ในคอนโดฮะ
อืม
มานานมากละ ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าจ้องจะทำตลอดอยู่แล้ว
อืมแต่พอได้โอกาสเราก็เลย
ใช่ครับ
ลงใช้เวลานานไหมคะกับการทำเพลง
อ่าเพลงนี้ใช้เวลาในกระบวนการประมาณ สองถึงสาม เดือนครับในการแบบว่าพูดคุยหรือว่าคุยเรื่องสไตล์ของเพลงคุยเรื่อง character ของเราที่จะปล่อยออกไปในฐานะโมสเนี่ยจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยากไหมยากกว่าการเป็นนักแสดงมากน้อยแค่ไหนคะ
อ่ายากกว่าการเป็นนักแสดงแน่นอนคือก็ก็ยากอะครับเพราะว่าการนักแสดงเนี่ยมัน ทำมานานแล้วอะมันก็มันก็รู้รู้ทางรู้เทคนิคของตัวเองอย่างอันเนี้ยคือคือเป็นสิ่งใหม่เลยมีศัพท์ใหม่ๆมีกระบวนการใหม่ๆที่เราแบบไม่ไม่เคยรู้จักมาก่อนก็กำลังเรียนรู้ไปด้วยทำไปด้วยตอนนี้ครับ
อืมเราคาดหวังมากน้อยแค่ไหนกับเส้นทางการเป็นศิลปิน
อืมจริงๆก็ไม่ไม่ได้ไม่อยากคาดหวังจนสูงจนเกินไปอยากอยากสนุกกับกับมันนะฮะถ้าถามว่า วางเป้าหมายไว้ยังไงก็คงคิดว่าให้ทุกคนได้ได้ได้รู้จักเราในในบทบาทศิลปินยอมรับเราในบทบาทนักร้องมันก็ถือว่า happy มากแล้วนะที่แบบว่าเออคนก็รู้ว่าเราก็ทำอย่างนี้ได้
ซึ่งปล่อยเพลงออกมาแล้วเนาะ
ใช่ครับปล่อยเพลงออกมาแล้ว
เป็นยังไงบ้าง feedback
โอ้ดีมากเลยครับ happy มากเอ่อเรียกว่าไงอะอบอุ่นมากเพราะว่าคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคนรอบตัวจริงๆครอบครัวพี่น้องก็แบบว่าโอ้ยสนับสนุนมากแล้วก็ยิ่งเป็นแฟนคลับนี่เขายิ่งแบบรู้สึกดีใจมากที่เราแบบทำอย่างนี้สักที
ทำอย่างนี้สักที
<laughs> ใช่ใช่
แสดงว่าคนรอบตัวหรือแฟนคลับเองก็อยากเห็น
ใช่ใช่
มดมีมีซิงเกิลมานาน
คือเขาก็ตั้งคำถามว่าแบบว่าเอ้ยเมื่อไหร่เราจะได้มีโอกาสทำอย่างนี้สักทีเพราะว่าเราก็ได้ไปโผล่ในรายการที่เป็นรายการร้องเพลงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับคือผมก็ถามตัวเองว่าทำไมไม่ทำสักทีแต่ก็ทำแล้วครับผม
จริงๆแล้วการเป็นนักร้องหรือการเป็นศิลปินเนี่ยเราเป็นความฝันมาตั้งแต่เด็กของเราเลยหรือเปล่า
อ่าก็ก็ก็แอบใช่นะฮะก็คือแบบว่าอ่าก็ชอบชอบร้องชอบอะไรอย่างนี้แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้แบบถึงขนาด <laughs> ฉันต้องตั้งเป้าไว้ไปเป็น นักร้องผู้ยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้แต่ก็มีความสุขกับการการร้องเพลงมาตลอดครับผม
แต่ย้อนกลับไปนิดนึงตรงที่บอกว่าตอนเข้าค่ายอ่ะ
ครับ
ที่เราบอกว่าเราจะไปจ้างเขาทำอ่ะ
ครับ
แล้วแล้วอยู่ดีๆเราก็กลายมาเป็นศิลปินจะเรียกว่ามันเป็นการจับพลัดจับผลูได้ไหมคะ
จับพลัดจับผลูไหมก็ ก็ประมาณหนึ่งแต่มันก็เกิดจากความตั้งใจของเราด้วยคือเป็นการพูดคุยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาสิถ้าเขาชวนเราไปเราก็ เราก็จะไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนี้
อืมแต่แน่นอนว่าพอการมาเป็นศิลปินมันก็จะต้องมีการอ่าเล่นละครมันเสียเวลาอ่ามันไม่ใช่เสียเวลามันต้องมีการทุ่มเทในเรื่องของการเวลาเยอะมากและในเรื่องของศิลปินเนี่ยมันจะต้องมีการ
อืม
manage เวลายังไงบ้าง
อ่าในเรื่องของการเป็นศิลปิน
คอนเสิร์ตขึ้นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเออ
มัน อ่าก็ยังไม่ได้กินเวลาในการอ่าแสดงเยอะมากนะครับคือเดี๋ยวนี้มันก็มีแบบว่าการทำงานที่มันแบบ เอื้อให้เราทำอยู่บ้านก็ได้ประชุมคิด concept กันคุยกันผ่านแอปพลิเคชันอะไรก็ได้คุยประชุมประชุมกันไปแล้วพอถึงเวลาค่อยนัดกันมา อัดเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวนี้มันแบบว่ามันสะดวกจริงๆแล้วก็ไม่ได้กินเวลาเลย
อืมแสดงว่าเราสามารถ
ครับ
manage มาได้ได้มากกว่าการเป็นนักแสดง
ได้ครับ
งานแสดง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม เราอย่างนี้จะทิ้งงานแแสดงหรือเปล่าอ่ะ
อ๋องานแสดงไม่ทิ้งครับผมยังยังแสดงอยู่นะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ
เออ คือเอาพูดง่ายๆว่านะตอนนี้หลายๆคนนักแสดงคนบันเทิงเขาจะทำทุกอย่างแล้วนะเป็นทั้งนักแสดงเป็นนักร้องเราอ่าเป็นทั้งนักร้อง
อืม เป็นนักร้อง
เราก็คือจะเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมคะโม
ใช่ครับก็คงเหลือแต่เป็นยูทูบเบอร์นี่แหละฮะ
ฮะ ทำอะไรบ้างนะตอนนี้ทำอะไรบ้างอะคะ
อ๋อตอนนี้ก็เป็นแสดงกับกับอ่ากับทำเพลงนี่แหละครับผมสองอย่างนี้ก็ทำควบคู่กันไป ครับผม
ถามคำหนึ่งชอบสิ่งไหนมากที่สุด
ครับ โอ้ยมัน
หรือมากกว่ากัน
ตอบตอบยากมากเลยเพราะว่าเพราะว่าไม่สามารถไม่สามารถตัดสิ่งไหนไปได้เลยการแสดงคือณตอนนี้ก็เป็นอาชีพของเราเราเราแสดงอ่าเพื่อแบบว่ามันมันคือวิชาชีพเนาะแล้วก็นักร้องเนี่ยเราเพิ่งจะขยับมันจากเป็นงานอดิเรกขึ้นมา จริงๆจังๆกับมันก็เลยแบบว่า รู้สึกสนุกแล้วก็อยากจะทุ่มทุกอย่างเต็มที่กับทั้งสองอย่างเลยครับ
อืมคาดหวังเรื่องยอดวิวไหมคะงี้ดีกว่าเพราะว่าศิลปินทุกคนนะอุ้ย
ก็เดี๋ยวนี้ อืม
ร้อยล้านวิวเออประมาณนี้
ฮะ ก็ อ่ามันก็คาดหวังอะเนาะแต่อาจจะไม่ได้คาดหวังให้เป็นร้อยล้านนะครับแค่แบบว่าให้ให้ให้ทุกคนแบบได้รู้จักเราในบทบาทเนี้ยมากขึ้นยิ่งตัวเลขมันเยอะขึ้นเราก็รู้สึกดีใจมากขึ้นแหละจะจะหนึ่งหรือสองอะไรก็ตามแต่ว่าแบบรู้สึกเออคนได้มาเห็นเราใน ในฐานะนักร้องเยอะขึ้นละอันนี้ก็ happy แล้วครับ
เส้นทางบันเทิงของโมดอะ เรามีธงไหมคะเรามีความตั้งตั้งเป้าไหมว่าเราจะต้องไปอยู่ถึงตรงไหนความดังระดับไหนที่แบบเรามองไว้
อืม อืมความดังแบบไหนที่มองไว้ก็คง เป็นแบบที่อ่า ดังที่ทุกคนแบบว่า ยอมรับแล้วก็สนุกรู้รู้สึกอ่า enjoy ทุกครั้งที่ที่เสพงานเราอย่างเช่นอ่านักร้องก็ อ่าถ้ามีคนมาร้องตามเราได้ติดตามเราอย่างนี้ก็ happy มากแล้วครับ happy มากแล้วอืม
อืมอยากพิสูจน์ตัวเองไหมคะในมุมมองไหน
อ่าก็อยากนะฮะคือคือมันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าในในด้านไหนคือสิ่งที่จะจะบอกว่าเราประสบความสำเร็จหรือเปล่าคือการพิสูจน์ตัวเองอะเนาะก็คือทำไปครับเต็มที่เต็มที่อ่า อย่าไปเครียดมากแล้วเดี๋ยวพอวันหนึ่งมันได้พิสูจน์มันเดี๋ยวมันพิสูจน์เอง